ทำไมรถผมเป็นรอยขนาดนี้อะ
เพื่อนฉันมันเป็นคนขับรถมาค่ะ เพื่อนฉันมันมัวแต่คุยโทรศัพท์ตอนขับรถอะค่ะ
เอ้าเตยทำไมเตยพูดแบบเนี้ย
นี่นายทำผิดแล้วเงียบไปเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าความจริงให้ท่านฟังเองฮัลโหลเนี่ย ฉันกำลังจะรีบไปสมัครงานเนี่ยเฮ้ยอ๋อเรื่องเมื่อวานเหรอ คุยได้คุยได้แป๊บนึงนะ ว่าไงแก
เฮ้ยคุณ ตอนนี้คุณเป็นอะไรมากไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอก แต่รถคันนี้อะสิ โอ้ยรถท่านประธานเหรอเนี่ย ซวยแล้ว
เอ้าเตย
เออนายใช่ปะ
เออใช่ใช่นายเอง
แล้วนี่นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
เออเรามาสมัครงานอ่ะมีนัดสัมภาษณ์10 โมง
เหมือนกันเลย มีนัดสัมภาษณ์10 โมง นี่อย่าบอกนะว่ามาสมัครตำแหน่งเดียวกันอะ
อ๋อเรามาสมัครตำแหน่งผู้จัดการอ่ะแล้วเตยอ่ะ
ซวยซับซวยซ้อนจริง มาแย่งตำแหน่งเดียวกันอีก
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมรถผมเป็นรอยขนาดนี้อะ
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถผม
หู รถเป็นรอยหมดเลยอะ
เออคือว่าฉันกับเพื่อนจะมาสัมภาษณ์งานที่นี่อะค่ะ เพื่อนฉันมันเป็นคนขับรถมาค่ะ แล้วพอดีว่าเพื่อนฉันมันมัวแต่คุยโทรศัพท์ตอนขับรถอะค่ะ ไม่ทันได้มองอะค่ะ
เอ้าเตยทำไมเตยพูดแบบเนี้ย
นี่นายทำผิดแล้วเงียบไปเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าความจริงให้ท่านฟังเอง
เออ คือผมไม่ได้ทำนะครับ
นี่คุณจะบอกว่าคุณเป็นผู้ชาย แต่คุณไม่ได้ขับ คุณเป็นคนซ้อนแล้วให้ผู้หญิงขับงั้นเหรอ
เพื่อนฉันเป็นคนขับจริงๆนะคะ
ทำไมคุณขับรถประมาทแบบนี้ล่ะ หมวกกันน็อกก็ไม่มี แถมยังคุยโทรศัพท์ตอนขับรถอีก คุณนี่มันแย่จริงๆ
ใช่ค่ะ ฉันอะเตือนเพื่อนหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้
เออเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนช่วยฟังผมก่อนนะครับ
หลักฐานคาตาขนาดนี้เนี่ย ผมว่าคุณอย่าแก้ตัวเลยดีกว่า มันฟังไม่ขึ้นหรอก
นายเป็นผู้ชายอะกล้าทำก็ต้องกล้ารับสิ เข้าใจไหม
เออแล้วนี่รถท่านประธานเป็นรอยขนาดนี้ค่าซ่อมแพงไหมครับ เออ วันนี้ผมอาจจะมีเงินไม่พอนะครับ
ดีมาก เพื่อนฉันก็ต้องอย่างนี้สิ กล้าทำกล้ารับ นี่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้านายมีเงินไม่พอ เดี๋ยวฉันแนะนำแหล่งเงินกู้นอกระบบให้
แม่ คุณนี่จิตใจดีจังเลยนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนยามลำบาก
ดิฉันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เห็นใครเดือดร้อนก็อดสงสารไม่ได้
คุณดีมคะ ดิฉันว่าเรียกประกันดีกว่าค่ะ จะได้จบเรื่อง แล้วก็รู้ราคาค่าเสียหายคร่าวๆด้วยค่ะ
ดูแล้วเนี่ย ค่าเสียหายน่าจะประมาณ 20,000เสียดาย กล้องวงจรปิดก็ดันมาเสียอีก ไม่งั้นเนี่ย จะได้ให้ประกันดูกล้องไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอธิบาย
กล้องเสียก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ประกันฟังเอง
ขอบคุณนะครับ ถ้าไม่ได้คุณอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคงแย่เลย แล้วนี่พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อ มาสัมภาษณ์งานนะคะ
เดี๋ยวถ้าเคลียร์ประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เชิญห้องสัมภาษณ์ข้างในเลยนะครับ
ค่ะ
คุณดีมเข้าไปรอด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยดิฉันจัดการเอง
เตย เดี๋ยวเธอเข้าไปสัมภาษณ์งานก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรารอประกันเอง
ใช่ค่ะ คุณเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยฉันเล่าให้ประกันฟังเอง
ผมรบกวนคุณโมจัดการให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อน ฉันไปก่อนนะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
ผมขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนเสียเวลา ฮัลโหลพี่พึ่งครับ พอดีว่าผมขับรถชนนะพี่แล้วตอนนี้ก็มีเงินไม่พออะครับ
อ้าวเหรอ แล้วชนรถเขาเป็นอะไรเยอะไหมอ่ะ
ก็เป็นรอยเยอะพอสมควรนะครับพี่ ว่าแต่พี่พึ่งมีให้ผมยืมสัก2-3 หมื่นไหมครับ
เออส่งเลขที่บัญชีมาแล้วกันเดี๋ยวพี่โอนให้
แล้วถ้าผมได้งานทำเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบโอนเงินคืนพี่ทันทีเลยนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ
ฉันว่าคุณเข้าไปสัมภาษณ์งานก่อนเถอะ กว่าประกันจะมาเนี่ย คุณคงสัมภาษณ์เสร็จพอดี
จะดีเหรอครับ
อืม ไปเถอะ ยังไงเดี๋ยวถ้าประกันมา ฉันให้รปภไปตาม
ขอบคุณมากนะครับ
ป่ะ เดี๋ยวฉันพาไปส่งห้องสัมภาษณ์
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะท่าน
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
อ๋อ เชิญเลยค่ะเตยรอได้
ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
เคลียร์ประกันเรียบร้อยแล้วเหรอ โดนค่าเสียหายไปเท่าไหร่
ก็ เกือบ20,000แล้วมั้ง แทบหมดตัว
เอาน่า เดี๋ยวฉันช่วยหาแหล่งเงินกู้นอกระบบให้
เออ นี่คุณเป็นท่านประธานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอ้า แล้วคุณดีไม่ใช่ท่านประธานเหรอคะ
ผู้ช่วยฉันเอง ดูดีเหมือนท่านประธานใช่ไหมล่ะ ใครๆอ่ะเขาก็บอกแบบนั้นแหละ เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับ อันนี้แฟ้มประวัติการทำงานของคุณทั้งสองคนครับท่าน
ขอบใจนะ เออเธอออกไปรอเคลียร์ประกันที่รถดีกว่า
ครับ
นี่พวกเธอสองคน เป็นเพื่อนกันจริงๆเหรอ
ครับ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วอะครับ
อืม เพื่อนแท้กับเพื่อนไม่แท้เนี่ยเขาก็ไว้กันตอนลำบาก ได้เห็นท่าแท้
ใช่ค่ะท่าน ท่านอย่าไปโกรธนายเขาเลยนะคะ ที่ทำรถท่านเสียหาย
คุณเนี่ยเป็นคนดีนะ ช่วยเหลือเพื่อนในยามลำบาก เหมาะจะมาเป็นพนักงานของฉัน งานอ่ะมันฝึกกันได้ แต่สันดานเนี่ยมันฝึกกันไม่ได้ คุณพิติพร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่คะ
ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณเป็นคนดีนะ ฉันชอบ ส่วนเรื่องงานเนี่ย ดูจากประวัติการทำงานแล้ว มันน่าจะฝึกกันได้
ขอบคุณนะครับนี่ผมจะได้งานแล้วใช่ไหมครับ ผมจะได้มีเงินไปคืนพี่สาวสักที ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่าน ดิฉันอุตส่าห์ขับรถตากแดดตากฝนมาสมัครงานที่นี่ ท่านยังไม่ได้สัมภาษณ์ฉันเลยนะคะ
หึ เดี๋ยวก่อนนะ สรุปว่า ใครเป็นคนขับรถมา
เออ คือว่า
ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องด้วย ว่าไงดีม
คุณโมครับ วันนี้มีนัดสัมภาษณ์ผู้จัดการนะครับ
เออฉันกำลังเข้าไป ถ้ามีใครมาแล้วก็ให้เข้าไปรอที่ห้องสัมภาษณ์ได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ แล้วถ้าเกิดมีใครมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาขึ้นไปห้องสัมภาษณ์เลยนะครับ
อ้าวดีม มีรถชนน่ะ เธอช่วยลงมาเคลียร์ให้ฉันหน่อยสิ
อ้าว เหรอครับ
มีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่หน้ารถฉันน่ะ
แล้วคุณโมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อฉันไม่เป็นไร เธอรีบลงมาเลยนะ คนขับรถเป็นผู้หญิงอ่ะ คุยกันดีๆล่ะ
ได้ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวผมรีบลงไปตอนนี้เลยครับ ครับครับ
นอกจากคุณจะไม่ได้งานที่นี่แล้ว คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายของรถฉัน แล้วมันก็น่าจะเกิน20,000ด้วย คนเห็นแก่ตัวโยนความผิดให้คนอื่นแบบเนี้ย องค์กรฉันไม่ต้องการ
คือดิฉันขอโทษจริงๆนะคะ คือมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ท่านพอจะลดราคาค่าเสียหายให้หน่อยได้ไหมคะ ดิฉันยังตกงานอยู่เลยค่ะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ นาย ช่วยพูดกับท่านฉันหน่อยสิ นาย นายก็เป็นเพื่อนฉันนะนาย ช่วยพูดกับเขาหน่อย